มาติดตามเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง คือมีภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพนาทีที่ชายคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆเปลี่ยนถังแก๊สและจู่ๆไฟมันก็ลุกพรึบขึ้นมาอย่างแรงนะครับ สูงขึ้นไปติดตรงหลังคาบ้านเลยคุณผู้ชมฮะ อย่างจังหวะนี้นะครับ นี่นะฮะพรึบขึ้นมาเลยนะครับ คนในบ้านเนี่ยตกใจเลยพากันช่วยดับไฟ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง สามารถคุมเพลิงไว้ได้ โดยเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ตอนตีห้ายี่สิบสี่ นาทีเช้ามืดนะครับ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแจ้ห่ม นะเข้าสำรวจบ้านที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านของชาวบ้านที่เปิดร้านทำอาหารขายในตลาดเช้าของหมู่บ้าน สอบถามลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่าปมเหตุของเหตุไฟไหม้ เนื่องจากพ่อเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนถังแก๊สและเกิดแก๊สรั่วไหลประกอบกับเตาแก๊สเป็นลักษณะเตาสองหัว ซึ่งอาจจะเปิดหัวเตาอยู่ จังหวะที่ทำการเปลี่ยนถังแก๊สก็เลยทำให้แก๊สเนี่ยมันรั่วนะฮะทำให้ไฟจากเตาเนี่ยลุกไหม้อย่างรุนแรง และเป็นเหตุทำให้พ่อของเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บถูกไฟลวกตามร่างกาย ส่วนทรัพย์สินก็ถูกไฟไหม้เสียหายเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังให้ดี ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมนะครับ ปิดวาล์วของถังแก๊สให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นอกจากปิด บริเวณเตาแก๊สแล้วเนี่ยต้องปิดตรงหัวถังด้วยนะฮะไม่งั้น
ค่ะ
พอเราถอดสายออกมาปุ๊บมันพุ่งเลยนะ
อืม
นะครับ
ครับ ส่วนที่หนองขาย่างอุทัยธานีได้เกิดเหตุระทึกขึ้นนะครับอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งหลังจากที่มีการชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วมีการปิดไฟที่เมรุปรากฏว่าไฟมันยังไม่ดับ เมรุเนี่ยปะทุมามีควันพวยพุ่งขึ้นมาเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนี่นะครับต้องเอาเขาเรียกว่าเร่งเนี่ยฉีดน้ำสกัดแต่ก็ยังมีควันอยู่นะนี่เหตุมาเกิดตอนสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้ที่วัดมงคลรัตนคีรีหรือวัดเขาระแหงอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขาย่างอุทัยธานีหลังจากที่มีพิธีชาปนกิจศพเสร็จสิ้นเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ปิดเตาเผาไปได้ประมาณสักสามสิบนาที แต่ว่าทุกคนก็ต้องแตกตื่นตกใจเมื่อเห็นควันควันไฟเนี่ยขโมงเป็นวงกว้างต้องวิ่งหนีออกมาตั้งหลักห่างจากเมรุเพื่อความปลอดภัยนะครับกลัวว่าเมรุจะระเบิดหรือไม่อย่างไรและก็โทรศัพท์เนี่ยแจ้งรถดับเพลิงเนี่ยเข้ามาประจำการไว้ก่อน มาพอรถดับเพลิงมาปั๊บก็ฉีดน้ำเข้าไปสกัดควันนะครับซึ่งอยู่ในหลังคาโครงสร้างเนี่ยเพราะว่าว่าเป็นไม้คาดว่าไฟเนี่ยกำลังลุกโชนอยู่ข้างในแต่ว่ามองไม่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าแสงไฟว่าอย่างนั้นเถอะเจอแต่ควันเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมาเวลาผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับเขาก็เลยลองหยุดฉีดน้ำปรากฏว่ายังมีควันจำนวนมากเนี่ยคือเรียกว่าพวยพุ่งขึ้นไปอีกนะครับทีนี้นะครับเจ้าที่ก็ได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อให้กระเบื้องเนี่ยนะฮะมันแตกออกมาแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปในหลังคาเมรุอีกจนกระทั่งนี่ไฟนี่ดับสนิทนี่เอาไม่เป็นไรครับเนี่ยฮะคือฉีดน้ำให้กระเบื้องมันแตกลงมาก่อนให้เป็นรูเพื่อจะไปดับไฟอยู่ข้างในแล้วก็มีเจ้าที่ก็ปีนบันไดขึ้นไปตรวจสอบอีกครั้งเพื่อมั่นใจว่าไฟจะไม่ปะทุขึ้นมาอีก ขณะที่ศพที่เผาอยู่ในเตาซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าและก็น้ำมันเนี่ยยังทำงานตามปกติว่าอย่างนั้น นายสมโพธเสลารัตน์นะครับเป็นสัปเหร่อประจำวัดเนี่ยบอกว่าเมนหลังนี้ได้ซ่อมแซมเปลี่ยนมาใช้แบบสองระบบก็คือเป็นระบบไฟฟ้าก็ได้ใช้ระบบน้ำมันก็ได้นะครับไม่ได้ก่อสร้างใหม่ทั้งหมดหรอกโครงสร้างที่เป็นไม้ด้านบนนะครับหลังคาเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพประกอบกับท่อควันไฟที่วางอยู่ใต้หลังคาเนี่ยมันมีความร้อนสูงขณะเตาเผาทำงานประกอบกับสภาพอากาศนี่มันร้อนจัดอาจทำให้เกิดประกายไฟจนลุกไหม้โครงสร้างที่เป็นไม้ดังกล่าวก็ได้แต่ว่าเขาก็จะตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ส่วนที่กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทราบว่ามีไฟไหม้บ้านเขาก็เข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วเห็นว่ามีคนติดอยู่ข้างในด้วยนะคะพยายามจะช่วยแต่ปรากฏว่าคนข้างในนั่นแหละคือคนเผาบ้านแล้วหวังจะย่างสดตัวเองตะโกนบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ต้องช่วยเพราะเขาอยากจะเผาตัวเองนี่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็รีบเข้าไปนะช่วงประมาณสามทุ่มนะคะของวันที่ยี่สิบสามเมษายนเป็นคนคลุ้มคลั่งค่ะเผาบ้านตัวเองแล้วก็เตรียมที่จะย่างสดตัวเองในบ้านในพื้นที่ตำบลปะโคอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยนะคะ เหตุการณ์ตรงนี้ไฟก็กำลังไหม้คนก็กำลังคลั่งแล้วมันก็กำลังจะไฟลามไปบ้านข้างเคียงด้วยไฟไหม้อย่างหนักค่ะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะนายเอกอายุสี่สิบห้าปีก็กำลังอาละวาดขังตัวเองอยู่ในบ้านเลยต้องประสานขอกำลังเสริม ก็ช่วยกันควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่ไฟก็เสียหายไฟไหม้เนี่ยบ้านก็เสียหายไปเกือบทั้งหลังแล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปเกลี้ยกล่อมคนก่อเหตุเขาก็ยังโวยวายอยู่ตลอดนะคะพูดแต่ว่าใครจะทำไมเขาอยากเผาตัวเองจะทำไมเขาจะเผาตัวเองอยู่แบบนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหลายนาทีถึงสามารถเอาตัวเขาออกมาได้แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลไปฉีดยาระงับอาการคลุ้มคลั่งซึ่งพ่อแม่ของเขาไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับลูกนะคะอยากจะให้พาไปบำบัดรักษาให้หายจากอาการคลุ้มคลั่งแล้วถามว่าลูกคลั่งจากอะไรลูกคลั่งจากยาเสพติดนะคะ
ครับ
เออแต่จุดไฟเผาบ้านนี่วางเพลิงเผาทรัพย์มาพี่
อืม ใช่ครับ
อันนี้เป็นคดีนะ
ครับ
เออ
จุดไฟเผาบ้านก็เป็นคดีครับ
ค่ะ